ทริคนี้หลายคนรู้แล้วแต่หลายคนก็ยังไม่รู้ จะมาบอกเทคนิคลงคลิปใน TikTok ให้มันชัดจากคลิปที่เราถ่ายใน TikTok Studio ฟังเชื่อว่าคนที่ใช้ TikTok แล้วนายหน้าหลายคนถ่ายใน TikTok Studio รวมถึงตัวฟังด้วย แล้วเชื่อว่าหลายคนนำไปตัดใน CapCut แต่ Export ออกมาเป็น 4K ลง TikTok แต่ว่าภาพแตกภาพไม่ชัดซะงั้นวันนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่โมโหมากก็เลยถามใน ChatGPT เลยให้มันรู้เรื่องสรุป ChatGPT บอกว่า มึงไม่ต้อง Export เป็น 4K ค่ะ มึง Export เป็น 1080 ก็พอ คือหล่อนไม่ต้องไปพยายามตัดจะให้มันชัดขนาดนั้น เพราะว่าเวลาลง TikTok มันก็บีบไฟล์เราอยู่ดี นี่ก็เลยแบบ เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่า ตอแหลหรือเปล่า แล้วเราก็ลองทำแบบนั้นจริง ถ่ายใน TikTok Studio นำไปตัดใน CapCut Export ออกมาเป็นคุณภาพแค่ 1080p แล้วก็ตรง bitrate ตรง frame rate อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ไปปรับมันเลย ก็ Export มาอย่างนั้นเลย พอเอามาลงใน TikTok ปุ๊บ ผ่านไป 1 อาทิตย์ ผ่านไป 2 อาทิตย์ คลิปก็ยังชัดอยู่ อีอันที่เคย Export เป็นแบบ 4K อะไรอย่างเงี้ยนะ พอมาลงสัก 2-3 วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง เอาละ มันจะเป็นแบบนี้เชื่อว่าทุกคนต้องเป็นอะลงไปตอนแรกชัด แต่พอมา 2-3 วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง เอาละ ภาพก็คือแตกไม่แตกมันก็จะชัดชัดมากชัดจนแบบไม่ชัดไปเลย แบบว่าเห็นเส้นผมเป็นเส้นๆแบบชัดมากจนมันดูไม่ชัดอะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยถ่ายใน TikTok Studio เอาไปตัดใน CapCut Export ออกมาเป็น 1080 ก็พอ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมาก